ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็มีภารกิจย้ายรถโกตักแขนกลางไปหน้างานคอนเวิร์ตสนามบินนานาชาติจูบ้าเฟสที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้จากอตก็กำลังเช็ครถหัวลากนะครับ เพื่อที่จะเตรียมลาก ส่วนผมก็มาเช็ครถโกยตักนะครับ ก็ปรากฏว่าน้ำแห้งนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเติมน้ำไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ให้จากอตขับรถหัวลากนะครับ ส่วนผมขับรถโกยตักแขนกลางขึ้นและลงเลยนะครับ แบ่งหน้าที่กันนะครับ ไปกันสองคนบางทีผมก็ขับหัวลากมั่งบางทีก็ให้จากอตขับรถโกยตักมั่งสลับกันไปนะครับ ในชุดงานเดียวกันเราต้องสามารถทำงานทดแทนกันได้นะครับ เผื่อว่ามีกำลังพลคนใดคนหนึ่งป่วยเงี้ยเราต้องสามารถทำงานทดแทนกันได้นะครับ เพื่อให้ภารกิจเดินหน้าต่อไปได้ไม่ติดขัดครับ โหลดรถขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เดินทางมาจะถึงหน้างานแล้วนะครับ เห็นตู้คอนเทนเนอร์เยอะๆด้านหน้าไม่ใช่บ้านหนองจานหรือว่าที่ชายแดนไทยนะครับ ที่นี่เซาท์ซูดานตอนนี้ผมก็ทำการขับรถโกยตักลงจากรถหัวลาก แล้วก็เก็บรถเรียบร้อยนะครับพัสดุจัดส่งถึงที่หมายเรียบร้อย ก็จะมีอีกชุดหนึ่งรับช่วงต่อเพื่อที่จะขับปรับดินที่คอนเวิร์ตสนามบินนานาชาติจูบ้าต่อไปครับ จัดส่งเร็วจัดส่งไวเรียกใช้บริการทีมงานทางดิ่งได้ครับบาย